ครับถึงแล้วครับ วัดวีระโชติธรรมาราม นี่เป็นลานจอดรถครับ ลานจอดรถกว้างๆนะครับ อันนี้เพิ่งมาพากันเพิ่งมาครั้งแรก ก็เลยบ่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ทางไหนอันนี้ มาเข้าทางข้างโบสถ์ครับ นี่ขึ้นบันไดข้างมา นี่สิเป็นหน้าโบสถ์นะครับนี่ ไปถอดรองเท้ากันครับแป๊บหนึ่ง
วันนี้มองว่ารองเท้า
นี่ครับโบสถ์งามๆสีขาว หนึ่งโทนสีขาวนะครับวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในครับนี่ข้างนอกประมาณ นี่ครับขาวๆ ขี้ฟ้าขึ้นมานะครับข้างใน ฝั่งทางนี้สิเป็น พระหาพี่น้องครับทั้งคุณเป็นพระประธาน ทั้งนี้จะเป็นพระพุทธชินราช ทางในก็ประดับด้วยกระจก สะท้อนแสงไฟครับระยิบระยับ นี่ก็เป็นหม่องทำบุญ มีหม่อง บูชาน้ำมนต์ มาครับฝนตกจ่อยกำลังจะออกไป อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินไหลมานะครับนี่เป็นสะพานนาโบสถ์นะครับนี่สะพาน เชื่อมขึ้นไปนาโบสถ์โบสถ์นี่สิอยู่กลางน้ำ
อยากค่ายองนี้แต่ว่าเนาะ
เดี๋ยวสิมีนี่ครับแนมกลับไปนะสะพานยาว ข้างหน้าเราจะเป็น ร้านกาแฟครับร้านกาแฟขาย พวกขนมน้ำดื่มมีขายคนนี้ครับนี่ นั่งพักกันครับแป๊บนึง นี่จะเป็น รูปปั้นพระพรหมยานครับ ทางหน้าพูนสิเป็น อุทยาน นาคินเป็นพญานาค คุณครับคุณ นี่ครับด้านหน้าของ พญานาคจะเป็น ประมาณนี้ครับ ฝนก็ตกเบิดมื้อครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่ครับ ข้างๆ วัดนี่กำลังเฮ็ดนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นทุ่งนาครับ รอบบริเวณรอบวัด เนี่ยไปไกลๆ พุ้นจะเป็นกำลังสร้างกำแพงวัดนะครับ พุ้นขาวๆ จุดๆ หน่อยๆ วัดนี้ก็เนื้อที่หลายอยู่ครับ เกือบ 100 ไร่ นี่ครับ ด้านข้างก็งาม นี่ผมเดินมาข้างๆ นะครับ นี่ วนไปข้างหน้าอีกก็จะเป็นร้านกาแฟคือเก่าครับ นี่ ไปต่อครับ ทางหน้าสิเป็น แนมเห็นอยู่เป็นหลวงพ่อเงิน สองฝั่งซ้ายขวามือนี่สิเป็นฆ้องยักษ์ครับ ใหญ่คัก ใหญ่อีหลีครับ ข้างซ้ายนี่สิเป็นวิหาร 100 ปีชาตกาล ข้างในก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับ ข้างขวาสิเป็นหลวงพ่อเงินไหลมา นี่ครับ สูง นี่ข้างซ้ายสิเป็นวิหาร 100 ปีชาตกาล ข้างในก็สิเป็นพระพุทธชินราช อันนี้สิเป็นโทนสีเงินๆ ครับ สะท้อนแสงสีเหลือง นี่เป็นด้านข้างของพระอุโบสถกลางน้ำครับ แนมไปไกลๆ พุ้นสิเป็นทางเข้าเลยครับ บ่แม่นทางออก ทางเข้าสิมีทางเดียว พุ้นทางเข้า ซ้ายมือสิเป็นวิหารแก้วพระราชพรหมยาน นี่ข้างในครับ เป็นหม่องทำบุญ หม่องถวายสังฆทาน ข้างในนี่สิมีสรีระสังขารจำลองของพระราชพรหมยานครับ นี่ครับ นี่ประตูออกอลังการ ประตูเข้าแม่นประตูออก ออกเข้าทางเดียวกันครับ นี่ข้างหน้าวัดเด้อครับนี่ ที่มีพระพุทธรูปเรียงยาวหลายองค์ สีทอง ทั้งสองฝั่งเลย แล้วสิมีองค์ประธานใหญ่องค์หนึ่งครับนี่ พุ้นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายมือ เป็นพระพุทธชินราชครับ อันนี้จะเป็นทางถนนผ่ากลาง นี่หน้าวัดก็สิมีพวกร้านขายของ ของกิน ของที่ระลึก พวกของขนมต่างๆ นะฮะ
กาแฟเย็นกาแฟร้อนมีนะจ๊ะ
นี่ครับตอนกลับกำลังกลับครับ ฝนยังบ่หยุดเลย ตอนกลับสิไปทางใหม่เลยครับสิไปทาง เลี้ยวขวาเพราะว่าสิไปเล่น ตลาดบ้านสวนร้อยปีคลองสวนร้อยปี นี่จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับ เป็นทางผ่าไป ตรงไปก็จะไปออกไป ลาดกระบังครับ ซ้ายขวาของทางก็จะเป็นพระพุทธรูปเรียงราย นี่เป็น บรรยากาศภายในของโบสถ์ครับ โบสถ์วิหารกลางน้ำ นี่ เอามาให้เบิ้งครับรูป ก็พอที่ถ่ายได้ครับกล้องโทรศัพท์ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ภาพรวมๆของวัด นี่ครับคลองใหญ่มาก ทับคนตายอ่ะ อันนี้เป็นข้างใน วิหารชาตการร้อยปี นี่หลวงพ่อเงิน ไหลมาทองไหลมา นี่เป็น ภาพบริเวณหน้าวัด นี่ครับซุ้มประตูแล้วนี่ก็จะ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ข้างหน้าเรียงๆกันนะ นี่ครับภาพมุมไกล นี่ตอนกลางเย็นๆน่ะ แล้วจะมีแผนที่ให้ดูครับเนี่ยสุดท้ายเนี่ยใครไปไม่ถูกก็ดูแผนที่นะครับ